สวัสดีครับ ผมนักศึกษาฝึกงานปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงการใช้งานโปรแกรม Vitis HLS นะครับ อ่า HLS เนี่ยย่อมาจาก High Level Synthesis นะครับ ก็คือเราสามารถแปลงจากภาษาระดับสูงนะครับ เช่น C C plus plus อะไรเงี้ยนะครับ ไปเป็นภาษาระดับต่ำที่ฮาร์ดแวร์สามารถเข้าใจได้นะครับ ซึ่ง Vitis HLS เนี่ยเป็นเครื่องมือตรงนั้นนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงตั้งแต่การ create project นะครับ การ set up project ไปจนถึงการ export ออกมาเป็น .xo file เพื่อเอาไปใช้งานต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่า .xo file หรือว่าการทำสิ่งพวกนี้จะเอาทำไปเพื่ออะไรนะครับ สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมในวิกิใน GitLab ได้เลยนะครับ โอเคครับ กลับมาในแอป Vitis HLS นะครับ ซึ่งในแอปนี้นะครับ มี tutorial แบบว่า Official เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมอะไรได้เลยตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็น Quick Start เนาะ อย่างแรกนะครับ เราก็เข้ามาถึงแล้วก็ Create Project ได้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น Tutorial เนาะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น location ในการเก็บไฟล์ของเราไว้นะครับ ตรงนี้สามารถข้ามไปก่อนได้เลยครับ ตรงนี้ก็ข้ามได้ก็ได้เลยครับ โอเค พอมาถึงหน้า solution configuration แล้วนะครับ ให้เรามาดูตรง part selection ตรงนี้นะครับ ตรง part ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็นบอร์ดนะครับ ที่เราจะต้องการจะพัฒนานะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น Alveo ยู ห้า ห้า ซี นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้มาดูตรง flow target ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจาก Vivado นะครับ เป็น Vitis Kernel Flow Target นะครับ ไฟล์สุดท้ายที่เราจะได้ออกมาก็จะเป็น export dot io นะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยครับ โอเค หลังจากที่เรา set up project เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาโปรแกรมเป็นประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือการโคลนโปรเจกต์ Alveo มานะครับ ซึ่งผมเขียนโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลองเอาไป build แล้วก็เอาไป <coughs> ทำเป็นไฟล์ .xo เองนะครับ โอเคนะครับ ก็โคลนมาเลยนะครับ ปุ๊บ อันนี้ผมโคลนมาแล้วนะฮะ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ปุ๊บ เรื่องที่ควรระวังนะครับ ก็คือตรงไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ปุ๊บ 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 ถ้ามันมีช่องว่างนะครับ อาจจะ error ได้นะครับ แนะนำให้ก็ไปวางที่ directory ที่มันไม่มีช่องว่างนะครับ โอเค อันนี้ผมก็สร้างโปรเจกต์ สร้างมาใหม่ ปุ๊บ เป็น tutorial Tutorial หก โอเค จะมาวางในนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่โปรแกรมนะครับ ไปที่ source นะครับ แล้วเราก็ add ไฟล์ออกมานะครับ ปึ๊บ โอเค ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ นี่นะฮะให้เลือกเป็น low pass fir kernel cpp นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ มาละ อ่า อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ kernel ที่ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น low pass filter นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเกริ่นคร่าวๆนะครับ ก็คือเราจะรับ input มานะครับ ซึ่งเป็น array เนาะ แล้วก็ อ่า export ออกมาเป็น output นะครับ ซึ่งเป็น array เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น pointer นั่นเองนะ ก็คือรับ input มาประมวลผลคือการคูณพวกนี้นะครับ แล้วก็เอามาบวกบวกบวกกันนะครับ จนได้เป็น output นะครับ แล้ว output ก็จะไปอัปเดตใน output ตรงนี้อีกทีนะครับ ซึ่งนี่เป็น kernel คร่าวๆเนาะ โอเคครับ ปึ๊บ แล้วก็ add ไฟล์มา แล้วก็ add header file มานะครับ เพราะว่าเราจะทำ test bench เนาะ เราก็ทำ header file ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็น header file เนาะ ต่อไปนะครับ มาที่ test bench นะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> พอเราได้โค้ดทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ Flow Navigator นะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ เขาเรียงขั้นตอนทุกอย่างไว้ให้เราแล้วนะครับ เราสามารถคลิกไล่ๆๆไปเลยได้เลยนะครับ อ่ะ อย่างตอนนี้เราลอง run C simulation ก่อนนะครับ ก็คือจะลอง run test bench นี่แหละครับ ปุ๊บ โอเคครับ อ่า อธิบาย test bench นิดหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมเลือกเป็น อ่า frequency ที่ เก้า นะครับ ก็คือจะเอา <coughs> เอาความถี่ เก้า เนี่ยมาทำเป็นคลื่นไซน์นะครับ แล้วก็ input แต่ละในเวลาแต่ละแบบว่าแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ก็จะ input เป็นจุดเป็นจุดไป แล้วก็แต่ละจุดก็เอามาคำนวณเป็น output ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ input นี้ปุ๊บผ่านการคำนวณที่ผ่านการคำนวณของ kernel ปุ๊บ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 ที่มี สามสิบห้า แท็บนะครับ ก็ output ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกจุดทุกจุดนะครับ โอเค อันนี้แสดงว่าผ่านแล้วนะครับ เพราะว่า output ออกมาแล้วเนาะ ไม่มี error นะครับ ศูนย์ error โอเคครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือการ run synthesis นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่จะแปลงโค้ดออกมาเป็นเป็นแบบว่าภาษาฮาร์ดแวร์นะครับ อันนี้ให้เลือกเป็น Vitis เนาะ ปุ๊บ กดโอเคไปครับ อ่า มันจะขึ้นบอกว่าให้เลือก top function ก่อนนะครับ ที่เราข้ามมาตอนแรกนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเลือกตรง Project นะครับ Project Setting ตรงนี้นะครับ Synthesis ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือก Top Function นะครับ โอเคนะครับ ให้เราเลือกเป็นตรงนี้เลยนะครับ Low Pass Filter นะครับ เป็น kernel ที่เราเขียนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นก็กด run ได้เลยครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็รอสักครู่ครับ ก็หลังจากที่เรา synthesis ออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็คือแปลงออกมาเสร็จแล้วเราจะได้เป็นภาษาที่ฮาร์ดแวร์สามารถเข้าใจได้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถคลิกมาดูได้นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งเราสามารถดูวิเคราะห์ต่างๆได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็กดตรง อันนี้จะเป็นการ run co-simulation นะครับ ซึ่งมันก็คือ run อ่า run synthesis ที่เราได้ออกมาเนี่ย เอามาซิมอีกรอบนะครับ เราสามารถ run ได้นะครับ หรือว่าเราจะข้ามก็ได้นะครับ ผมจะลอง run ดูนะครับ โอเค ปุ๊บ หลังจากที่เรา run อาร์ ที แอล co-simulation เสร็จแล้วนะครับ ก็ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราสามารถดู report ต่างๆได้นะครับ เหมือนกับที่เรา synthesis ออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า นะครับ อ่า พอทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ export ออกมานะครับ โอเคครับ ปึ๊บ export ออกมา อ่า ให้เราเลือกเป็น Vitis kernel นะครับ .xo นะครับ โอเคครับ แล้วก็เลือก output location ได้เลยครับ ผมจะเลือกเป็นที่ tutorial หก เนาะ ที่สร้างไว้ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ อ่า export ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์นี้นะครับ export dot xo นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเรียบร้อยของโปรแกรม Vitis HLS แล้วนะครับ เราสามารถนำไฟล์ .xo เนี่ยไป build เป็น อ่า .xcl bin ต่อไปได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าถามได้ในช่องทางติดต่อได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ